เอาละฮะคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ก็สำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองเย้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ map hellblock กันอีกแล้ว เช่นเคยนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรดี เอาเป็นว่าเราเล่น map นรกละกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ได้ไปทำอะไรรอบนอกเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างแรกเลยต้นไม้ตรงหมูโตแล้วนะฮะอย่างที่สองเลยก็คือต้นไม้ตรงละแวกนั้นเนี่ยก็เริ่มโตแล้วนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะทำเกาะเพิ่มมาอีกนะฮะเพื่อการปลูกต้นไม้นั่นเองนี่เรียกง่ายว่าจะอุดมไปด้วยต้นไม้กันทั้งนั้นเลยนะครับด้านนู้นนะครับผมได้ไปสำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมขอบอกก่อนว่าในนั้นเนี่ยมันมีอะไรนะครับในนั้นเนี่ยมันจะมีแตงโมอยู่นะคุณผู้ชมและมันก็จะมีน้ำอยู่ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถทำการเพาะปลูกได้เหตุมาจากว่าเราไม่สามารถทำการวางน้ำใน Nether ได้ถูกต้องปะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเกาะไหนที่มันมีน้ำนะฮะผมคิดว่าเราสามารถทำการปลูกบนเกาะนั้นได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้น่ะผมมีปัญหาคือผมลืมวางในส่วนของ torch นะฮะทำให้ตอนนี้น่ะ monster เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ step เดิมเลยนะฮะภายในกล่องผมก็ทำการปั๊มหินไว้นะฮะทั้งหมดสองเกาะสองกองด้วยกันนะฮะซึ่งสำหรับภารกิจภายในวันนี้นะครับผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำการไปตะลุยเจ้าตรงนู้นนะอ่าบางคนอาจจะจำไม่ได้นะฮะเจ้าตรงนู้นนะฮะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับปราสาทอะคุณผู้ชมซึ่งทีนี้น่ะผมอยากรู้ว่าในปราสาทนั้นเนี่ยมันมีอะไรนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเจ้าเกาะนู้นนะฮะไม่รู้ว่าพวกแกเห็นหรือเปล่าเกาะนั้นนะฮะมองไกลๆแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีแร่อยู่นั่นเองนะฮะเกาะนั้นเป็นทรายเราไม่เอานะครับเกาะนั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้น่ะเราเหลือแค่เกาะนั้นนะฮะแล้วก็เจ้าปราสาทนั่นเองนะครับไหน skeleton ไปยังรู้สึกว่า skeleton จะไปแล้วนะฮะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะเวลาที่มี เอ็น พี ซี หรือว่า skeleton เนี่ยนะครับเดินมาตรงประตูหน้าบ้านเราแล้วมันก็จะหายไปนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะทำการ craft ในส่วนของ torch ก่อนละกันนะครับตอนนี้เราต้องการไม้นะฮะอ่าไม้ไม่มีใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ก่อนละกันถ้าเกิดหนึ่งบล็อกได้ stone มาสี่อันถ้างั้นผมเอาสองบล็อกละกันนะครับโอเคมาหนึ่งนะฮะสองอันนี้แถมให้ละกันนะคุณผู้ชมสามไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะได้มาทั้งหมดสามบล็อกเราก็น่าจะได้ในส่วนของเจ้าโคไม้นะทั้งหมดสามบล็อกด้วยกันนะครับแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้หินมาได้เราได้ทองมานะฮะหลังจากภารกิจคราวที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เผาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อขอไม้นี้ละกันนะฮะโอเคเอาถังออกมานะฮะไปสักสามนะฮะจริงๆใส่ไปแค่สองก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะโอเคแค่นี้ละกันนะฮะระหว่างที่เรารอนะฮะผมคิดว่ามันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับเรานะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำการคราฟเตาเผาเพิ่มแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเค เป็นทั้งหมดสองเตาด้วยกันนะฮะวางไว้บนนี้ดีกว่าจะได้ไม่เกะกะนะครับอันนี้จะใส่ไปสักประมาณสองละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการยัดไปนะฮะอ่า easy เวอร์นะครับไหนดูซิตรงนี้เราก็ได้มาแล้วนะฮะทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมไม้ยังเหลือพอนะฮะเอาไม้ยัดไปข้างบนแล้วกันนะครับตอนนี้เราได้โคไม้มาทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับเรามี stick ไหม stick เรามีอยู่แค่สองอันเท่านั้นนะฮะเอ้าไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวทำการ craft stick เพิ่มนะครับโอเคได้มาหกเลยเว้ยเฮ้ยรอบนี้ปุ๊บ สิบสองนะฮะโคตรอิ่มนะฮะอิ่มเอมมากนะครับเดี๋ยวโต๊ะครับผมทำการทุบออกก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเกะกะแล้วนะครับโอเคไว้บนนี้แล้วกันเนาะส่วนอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ craft เพิ่มนะฮะเป็นกล่องนั่นเองว่าตอนนี้นะกล่องรู้สึกว่าจะไม่เพียงพอแล้วนะครับโอเคถ้างั้นทำการ craft ไปเลยนะครับนี่โอ้โห สองกล่องนะฮะอุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วเราก็มีวัชพืชของเราด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวภารกิจวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการออกไปวางในส่วนของ torch ก่อนละกันนะฮะเหตุมาจากว่าผมไม่รู้ว่าด้านนอกเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะเผื่อเราอาจจะเจออะไรบางอย่างก็เป็นได้นะโอ้โหโอ้ my god ออกมาก็เจอเลยนะฮะถ้างั้นผมควรที่จะทำการล่อ skeleton ก่อนมาเลย skeleton มา come on come on ไหนคุณผู้ชมดูฮะแล้ว skeleton ก็จะหายไปนะฮะเอาไม่หายไปอ่ะทุบนี่แน่ <laughs> ไม่หายไปงั้นเดี๋ยวเราทุบได้นะฮะไอ้ตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะฮะอ่าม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 าฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เออแปลกเว้ยพวกนี้นะฮะอ่าหลอกล่อมาหลอกล่อมา come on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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหธนูมาว่ะธนูมาว่ะโอเค นะฮะมันถือว่าเป็นลานค่าพอดีเลยนะฮะนี่แน่นี่แน่ โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้แก๊สไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางงานภารกิจเราเดี๋ยวเราทำการวางท็อตในตรงนี้ก่อนเลยนะฮะอ่าสวัสดีตัวเขียวโอเคฮะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะมีท็อตเยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรมากมายนะครับโอเคตรงนี้มีลาวาไม่ต้องซีเรียสฮะแม่งไม่เกิดแน่นอนงั้นวางไว้บนนี้หนึ่งอันนะฮะนั่นนะคุณผู้ชมปราสาทที่เราจะไปนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็โบ๊ะไปอีกหนึ่งอันฮะแล้วก็โบ๊ะไปอีกหนึ่งอัน work แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้เกาะนี้เราต้องวางครับ เดี๋ยวก่อนนะ วางตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ผมคิดว่ามันก็น่าจะสว่างมากพอนะฮะ เกาะที่เราจะไปนะฮะ ก็คือเกาะด้านหน้านู้น อันนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของทรายนะฮะ ซึ่งทรายเราไม่ต้องการ เกาะนั้นก็น่าไปนะฮะ คุณผู้ชมเห็นปะผมว่ามันมีแร่นะฮะ อันนี้ก็มีแร่ เออ ดีเว้ย ดีเว้ย เออ มีแร่ดีมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะตะลุยทั้งหมดสามเกาะเลยละกันนะฮะ หวังว่าหินเราน่าจะเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดหินไม่เพียงพอก็ตามสภาพไป หินไม่พอเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปขุดโอ้ shit โอ้โหเกือบเกือบนะฮะหินไม่พอเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการไปตะลุยเจ้าปราสาทนู้นกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าปราสาทนั้นเนี่ยมันมีอะไรนะฮะแม่วางท็อตไปนี่ผมคิดว่าผมอุดมสมบูรณ์มากนะฮะเพราะว่าเราก็จะไม่เจอกับพวก monster นั่นเองนะครับเอ่อตรงไปเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมจะได้แบบง่ายๆ easy easy นะครับเรามีบล็อกอยู่ทั้งหมดประมาณหกสิบสี่บล็อกด้วยกันนะฮะก็คือหนึ่งกองนั่นแหละซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่าถ้าผมคิดว่ามันก็น่าจะเพียงพอการที่เราจะไปปราสาทนะฮะแก๊สไม่แก๊สไม่แก๊สไม่นะแก๊สลงไปข้างล่างเลยแก๊สโอ้โหไปนะฮะคุณผู้ชมดีนะแก๊สเชื่อฟังคำสั่งเรานะฮะคือผมไม่จะบอกอะไรคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าผมต้องการให้อาหารแก๊สไปนะฮะทำให้แก๊สเชื่อฟังผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอียงแป๊บเอียงแป๊บโอเคโอเคเอียงแป๊บเอียงแป๊บนะฮะโอเค เอียงแป๊บนะฮะโอเค work แล้วก็เอียงนิดนึงนะฮะโอ้โหโอ้ the what the fuck กองหนึ่งไม่พอเหรอไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่เราต้องทำภารกิจอย่างอื่นอีกนะพอไหมพอไหมพอไหมโอ้โหไม่พอฮะโอ้เดี๋ยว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 ผมเจออะไรอ่ะผมเจอเหล็กฮะคุณผู้ชมว้าวในนี้มีเหล็กว่ะโอเค work นะฮะแต่ว่ากองหนึ่งไม่พอโอ้โห นี่ผมรู้สึกว่าผมเสีย self มากๆนะฮะไอผมนึกว่ากองหนึ่งมันจะพอนะครับแล้วคุณผู้ชมลองนึกดูว่าเราเหลืออีกสองเกาะอะฮะแล้วเราจะไปกันยังไงวะ โอ้ shit ไอ้น้ำตรงนี้นี่ผมคิดว่าเราควรที่จะทำการวางเพิ่มนะฮะโอเคขออีกกองหนึ่งนะฮะซึ่งกองนี้ก็ถือว่าไม่อุดมสมบูรณ์แล้วเพราะว่าเราเพิ่งทำการ craft ส่วนอื่นๆไปนะฮะตรงไหนนะที่ชอบมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยวางแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมปื้อไปโอ้โหแก๊สโอ้ my god แก๊สไม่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 นะแก๊สไม่ไม่นะแก๊สไม่เดี๋ยวเราอยู่ในน้ำกันนะคุณผู้ชมไม่นะแก๊สไม่ไม่ไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห วางวางด่วนเลยลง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 ด่วนว้าวว้าวว้าว โอ้ my god แก๊สไม่ไม่เมื่อกี้ผมคิดว่าเหมือนมีอะไรตกลงมาด้วยฮะคุณผู้ชมแก๊สไม่รู้ทำอะไรกับเรานะฮะอ่าโอ้โห บอกแค่นี้ตกลงมาฮึบนี่แน่นี่แน่ดีนะที่มันไม่โดนบ้านเรานะฮะเอาสู้บ่สู้บ่โดนปะโดนปะโอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวแก๊สอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าอย่าหลบอย่าหลบอึ๊บโอ้ โอ้ my god โอ้ my god เออนี่แน่แก๊สอย่าหลบดิวะโอ้โหหลบอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่อ่ะอ่าเอาตายแล้วฮะคุณผู้ชมโดนเอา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 โดนโดนสองอันแล้วนะเออแก๊สอ้าวอ้าวโดนสามแล้วนะแก๊สนะเอ้ยไม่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 เฮ้ยนี่แน่นี่แน่โดนน้ำไปนะฮะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมประเด็นคือลูกไฟมันอะโดนน้ำแล้วไม่เป็นไรเว้ยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้ my god อู้ เหมือนไหม้ลูกนึงนะฮะโอ้โหไฟไหม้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 เดี๋ยวก่อนนะไฟไหม้ไฟไหม้โอเคฮะไฟไหม้ได้ละเออนี่แน่นี่แน่โอ้มึงไม่กล้านี่หว่าไม่ใจเลยว่ะแก๊สโธ่กูไปก็ได้ถ้าเกิดมึงไม่ใจงั้นกูก็ไม่ใจ <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชม เกือบตายโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายก่อนดีกว่าโอเคเอานี้ไปนะครับแล้วก็เอา torch ไปไหมโอเคเอา torch ไปด้วยละกันนะครับแล้วก็นี่วางบล็อกที่สองนะครับเริ่มปฏิบัติการนะฮะตอนนี้ ghast ไปละโอเค let's go let's go อุ้ย ghast ด้านซ้ายมือผมฮะแต่ว่ามันไม่น่าจะเห็นเรานะฮะมันโง่จะตายนะครับโอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้ torch จะตกนั่นเองนะครับโอเควางไว้หนึ่งอันแล้วก็สองอันโอเคแล้วก็สามอันนะฮะสี่อันโอเคห้าอันไปนะครับโหเหลืออันสุดท้ายแล้วว่ะเอาไงดีวะฮะเหลืออันสุดท้ายแล้วฮะคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับไป craft ใหม่ได้นะครับปึ๊บปึ๊บโอเคฮะแล้วก็ตรงนี้เยี่ยมโอ้ my god เราเจอในส่วนของ diamond ฮะคุณผู้ชมโอ้ easy easy เวอร์นะฮะถ้างั้นเริ่มปฏิบัติการเก็บกันเลยดีกว่านะครับหวังว่าเก็บแล้วคือมันน่าโอ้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 เด้อ ghast ghast มึงคิดว่ามึงจะทันกูเหรอฮะ ghast อุ้ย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 นี่นี่นี่ ghast ไม่ทันหรอกไอ้น้องแล้วกระดูกมันคนละเบอร์กันไอ้หนูอ่าเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมหลบอย่างเงียบๆนะฮะทำไมรู้สึกว่า ghast มันเยอะขึ้นวะใช่ปะคุณผู้ชมแก๊สไปไหนโอ้นู่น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 เราน่าจะเห็นลูกไฟลอยมานะฮะไม่ลอยมาแล้วครับเดี๋ยวนะอยู่แถวไหนนะนู่นไงนู่นไงนู่นไงโอ้โห ทำไมรู้สึกว่าเวลาที่เราเจออะไรบางอย่างแล้วมันชอบแบบว่าส่งพวกแก๊สมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะผมขอทำการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะฮะก็คือเจ้า pickaxe เหล็กนั่นเองนะครับผมคิดว่าเราเจอในส่วนของ diamond เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีนะฮะอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเอ้ยมึงอะควรที่จะทำการ craft เป็นในส่วนของดาบแล้วก็ pickaxe อะไรทำนองนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ diamond มาเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้ diamond มาทั้งหมดกี่ก้อนด้วยกันนั่นเองนะครับด้านล่างก็มี ghast ว่ะไม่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 โอเคเรียบร้อยฮะปื้อไปนะฮะนี่อันนี้คือวิธีการวางของผมนะครับโอเคโอ้โหด้านล่างก็มีเว้ยเฮ้ยแจมแจมโอเคฮะโอ้ มันเป็นที่อัญเชิญการไป The End นั่นเองนะฮะผมต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการที่เราจะจบเกม Minecraft ได้ก็คือพวกแกเนี่ยต้องทำการสู้กับมังกรนั่นเองนะฮะซึ่งมังกรมันอยู่ใน The End นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ easy มากๆนะฮะว่าทำไมเราถึงจะต้องไป The End นั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮึบได้ oh no no บ๊อบ oh holy shit oh my god อย่าก้อนสุดท้ายแล้ว
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เราก็เจอในส่วนของแท่นบูชา The End แล้วนะครับแล้วก็เจอแร่มากมายเลยนะฮะเอาเป็นว่าสงสัยผมคงอาจจะต้องไป craft ในส่วนของหินเพิ่มนะฮะในความคิดของผมผมคิดว่าเราจะทำการวางหินนะซ้อนด้านล่างอีกทีนึงนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาทำรอบนอกแล้วกันนะฮะถ้าเกิดทำภายในคลิปเนี่ยคงจะนานเกินเกินไปนะครับส่วนอีกสองเกาะนะฮะผมพยายามที่จะคราวหน้าเราจะทำการปั๊มหินให้มากกว่านี้นะฮะอันนี้คือภารกิจต่อไปที่เราจะทำนะฮะแล้วก็อยากให้มันสำเร็จเพราะตอนนี้เนี่ยเราได้เสียในส่วนของ pickaxe เหล็กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง <laughs> แต่ไม่มีปัญหาคุณผู้ชม เพราะเนื่องจากว่าอีกสองเกาะมันก็มีเหล็กอยู่นั่นเอง แล้วเกาะใหญ่ของเราก็มีเหล็กด้วยเช่นกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ victorycast ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมติดตามหรือกด subscribe นั่นเอง ซึ่งกำลังใจผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้นะครับ victorycast ขอลาไปก่อนละกัน โอกาสหน้าเจอใหม่กับผม สวัสดีครับ